สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ๊พึ่ง เจ๊พึ่งพา เจ๊พึ่งพามาเยี่ยมเอ่อพามาเยี่ยมสิ เพราะว่า เขาเพิ่งเข้ามาเนาะเขาเพิ่งเข้ามาเจ๊พึ่งเลยพาเข้ามาเยี่ยมน้องแคทค่ะ น้องแคท แคทอะไรเนาะแคทอ่าสามสองศูนย์สี่ค่ะอาจจะพูด ติดขัดบ้างนะเพราะเจ๊พึ่งอาจจะไม่ถนัดกับเรื่องนี้เนาะพอดีว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะท่านผู้รับเหมาเนาะท่านผู้รับเหมาท่านได้ได้ได้งานอยู่โซนใกล้ๆนี้เนาะท่านก็เลย เอ่อซื้อค่ะขอขอซื้อเนาะขอซื้อพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เอา เอาแมคโครกำลังจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ค่ะแล้วก็จะได้มาขุด ขุดตรงนี้เอาไปทำงานรับเหมาของท่านเนาะอ่านี่เจ๊พึ่งก็พามาดูการทำงานของน้องแคทน้องแคทสามสองศูนย์สี่คันนี้ค่ะ ถ้าเจ๊พึ่งพูดไม่ผิดนะถ้าถ้าผิดต้องขอประทานโทษอภัยด้วยนะน่าจะเป็นของเอ่อ ศรีประโคนชัยเนาะ ศรีประจ้ะศรีประโคนชัยนี่ค่ะ เจ๊พึ่งก็พามาดูการทำงานของคนขับของศรีประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ ดูพลางๆก่อนเนาะหายแก้เหงา ก่อนที่จะไปเจอกับหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเนาะอ่าอันนี้เราก็มาเจอกับน้องน้องแมวน้องแมวสามสองศูนย์สี่อ่าอันนี้คอยดูว่าน้องจะเดินไปไหน อุ๊ย เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไปดูนะว่าน้องจะเดินไปไหน ดูกัน อ่ะ นี่ค่ะอ่าขอขอดูภาพหน่อยนี่ น้องทำงานตรงนี้ค่ะ โอ้โห ปราดเปรียวเหมือนกันนะเราเนี่ยน้องแมวน้องแมวปราดเปรียวเหมือนกันนะ นี่ไงเป็นยังไงล่ะ อ่า ทักทายถึง เอฟ ซี ทักทายถึงชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างให้อภัยเจ๊พึ่งนะให้อภัยเจ๊พึ่งนะคะ เพราะว่าเจ๊พึ่งก็ไม่ได้เก่งเรื่องรถเท่าไหร่หรอก เก่งเรื่องจับตะหลิวจับกระทะ เอฟ ซี หลายคนอาจหลายหลายท่านอาจจะเข้าใจอาจจะรู้จักเลยแหละว่าเก่งเก่งเรื่องจับตะหลิวจับกระทะเนาะ อ่าน้องจ๋ามานี่ละน้องจ๋ามานี่ละ เออมาเออเชียว น้องจ๋า บรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะบรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เอ่อไม่รู้ว่าพายุจะออกวันไหนเนาะงานหลวงของเราก็ยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะ เอ้ย น่าจะทำทางขึ้นลงให้ให้รถสิบล้ออ่ะ เพราะว่าทีมงานเขามีรถสิบล้ออ่ะ เอฟ ซี จ๋า นี่ เจ๊เพิ่งดูใกล้ๆนะ นี่โอ้บุ้งกี่ใหญ่มากเลย เอฟ ซี เฮ้ย บุ้งกี่เขาใหญ่โคตรเลยล่ะ เนาะ ดูบะ พอดีเขาตกลงราคาซื้อขายกันเสร็จแล้วเขาก็เลย เอ่อมา clearing standby ทำพื้นที่คอยเนาะเพราะว่าจะได้ตัดรถเข้างานเขาก็จะได้ ดำเนิน ดำเนินการต่อเนาะจะให้แต่พายุออกก็น่าจะได้ทำงานต่อ ไอ้ยา เหมือนน้องเปลี่ยนฟันใหม่เลยดู เอฟ ซี ค่ะ ฟันน้องไม่ค่อยยังอาจจะยังไม่คมหรือเปล่า หรือเขา เนาะ น่าจะเปลี่ยนฟันใหม่หรือเปล่า เจ๊พึ่งก็ไม่ค่อยรู้นะ อาจจะใช่แหละ เนี่ย เอฟ ซี จ๋าดูสิใครมาหาเรา หกล้อดำกรีนมาด้วย เอฟ ซี เอ้ย <laughs> อ่า slope ลงไปแล้ว slope เพชรทางลงไปแล้ว อ๋อ ไล่ลงอีกรอบเนาะ น่าจะโอเคแล้วแหละ อ๋อแดดออกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยแดดออกแล้ว นี่มีแดดออกแล้วจ้าจะได้ทำงานแล้ว เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจรก็อยากไปขุดสระงานหลวงให้เสร็จเหมือนกันนะ เอฟ ซี เอ้ย จะได้เสร็จเสร็จไป น่าจะขึ้นลงแล้วขึ้นลงได้แล้วแหละเนี่ย ความลาดเอียงน่าจะได้อยู่มานะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกเนาะเพราะเขาใช้รถสิบล้อกันจ้ะทีมงานของศรีประคนชัยส่วนมากจะใช้สิบล้อส่วนของเอ่อเรื่องแสงจะใช้หกล้อ หกล้อเขาจะมา ก็ประมาณ ลาดเอียงก็ประมาณเนี้ยน่าจะได้แล้วแหละค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่าจะได้ความลาดเอียงแล้วแหละสวยแล้วแหละ สวยแล้วสวยแล้ว อ๋อปัดด้วยรูดด้วย อ่า น่า อ่า slope ให้แล้วเด้อ slope ให้แล้วเด้อจ้าสิบล้อจ้า ปัดให้เรียบร้อยปัดขี้โคลนออก standby คอยแล้วจ้า อันนี้เจ๊พึ่งก็พามาดูคร่าวๆก่อนเนาะคร่าวๆของทีมงานของ ศรีประคนชัยก่อสร้างค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูทีมงานของศรีประคนชัยก่อสร้างเนาะเจ๊พึ่งก็พามาดูคร่าวๆของการทำงานของเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ ปัดดินเหนียวออก ปัดดินโคลนออกเนาะ เก็บเรียบร้อย โอ้ โอเค อ๋อเคาะดินออกค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็พามาดูเพื่อนร่วมงานเนาะ อาจจะเป็นอีกอของทีมงานหนึ่งก็จริงเนาะ แต่เราก็ในนะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รถเครื่องเครื่องจักร เครื่องจักรเกี่ยวกับอะไรนะ เครื่องบรรทุกหนักพวกนี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊พึ่งก็พามาชมเนาะ โอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ แล้วค่อยมาติดตามกันใน คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ